พี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีหลายบทบาท และทุกคนเนี่ยในทุกวันนี้ก็จัดการบทบาทตัวเองอยู่ในวิธีที่ต่างๆกัน พี่คิดว่าวินัยเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เราเนี่ยแบบสามารถทำทุกอย่างได้อย่างที่ที่เราคิด พี่ชื่อเกษราธัญลักษณ์ภาคนะคะชื่อเล่นชื่อยุ้ย ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเสนาดีเวลลอปเม้นท์จำกัดมหาชน แล้วก็มีตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายยุทธศาสตร์และงบประมาณที่ปรึกษาผู้ว่ากทมคนปัจจุบันค่ะ วิธีการทำงานมันก็จะต่างกันเนาะสองอย่างนี้ อันนึงก็เป็นเอกชนใช่ไหมคะ อีกอันนึงก็จะเป็นงานจะว่าเป็นงานราชการก็ได้นะคะ คือมันก็เป็นลักษณะของการที่เราได้เข้าไปดูแลเรื่องเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ของกทมค่ะ จริงๆมันก็เป็นงานที่สำคัญทั้งคู่นะคะ แล้วก็พี่คิดว่าความเหมือนกันอย่างหนึ่งของของงานทุกงานเนี่ยคือเราต้องคาดหวัง output ที่เป็นผลจริงๆนะคะ คือสมมุติว่าถ้าเราสร้างบ้านเนี่ยต้องคิดว่าเราสร้างบ้านที่มีคุณภาพที่ดี แล้วก็ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยได้สิ่งที่เขาต้องการจริงกับเงินที่เขาจ่ายลงไป ในขณะเดียวกันก็เหมือนกันกับงานที่เป็นงานราชการหรือว่างานการเมืองเนี่ยถ้าเกิดเรามีนโยบายอะไรบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มต้นก็คือว่าเอานโยบายเดิมที่เราเคยคิดมาดูว่ามันเหมาะสมแล้วก็ทำเพียงแต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยการทำเนี่ยมันเหมือนกันกับเอกชนตรงที่ว่าเราต้องคาดหวังไปเลยว่าพี่มักจะมองว่านโยบายอันเนี้ยเราทำเพื่อใคร คือว่าจริงๆแล้วโจทย์ของท่านผู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือว่าอยากทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน ดังนั้นเนี่ยแต่ละนโยบายเนี่ยบางครั้งก็ตอบโจทย์คนละกลุ่ม เราต้องมองที่ output ว่า output เนี่ยจริงๆแล้วนโยบายเนี่ยเราทำเพื่อที่จะทำให้ใครรู้สึกว่าเมืองน่าอยู่ขึ้น แล้วคำตอบของเรามันต้องไม่ใช่แค่ checklist อะว่าได้ทำแล้ว แต่มันต้องเป็นว่าเขาได้จริงๆแบบที่เราคิดนะพี่ว่าอันนี้คือความเหมือนกันของไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือราชการ พี่คิดว่าพี่ได้ประสบการณ์มากมายนะคะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาตั้งแต่คิดเรื่องนโยบายกับท่านผู้ว่าเนี่ยนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มเดินลงพื้นที่เพื่อหาทำนโยบายเนี่ยการทำนโยบายที่ดีเนี่ยมันมันไม่ใช่นั่งอยู่กับโต๊ะแล้วก็แล้วก็ทำเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ปิยชาติเนี่ยจะว่าเคลียร์ก็เคลียร์กว้างก็กว้างนะคือต้องการกรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน แล้วเราก็ลงไปหาข้อมูลงั้นวิธีการในการที่ตอบมาซึ่งนโยบายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสำหรับพี่เนี่ยมันคือการลงไปคุยกับคนที่เราต้องการจะตอบคำถามนั้นให้เราเหมือนจะไปตอบคำถามนั้นให้เขาพี่รู้สึกในใจเสมอเลยว่าเราจะไปรู้ดีกว่าเขาได้ยังไงว่าเขาต้องการอะไรดังนั้นหน้าที่พี่เนี่ยคือต้องลงไปถามเขาว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็พยายามเข้าใจบทบาทว่าทำไมเขายังไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการในวันนี้เราก็มาคิดว่าใน context ของกทมเนี่ยกทมทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ อย่างไรก็ดีเนี่ยในแง่งานหลักทั้งสองงานที่พี่มีเนี่ยวิธีการของพี่เนี่ยพี่จะมีเรื่องสำคัญในเชิงวินัยมากกว่าเช่นว่าพี่รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยพี่ต้องนอนให้พอเพื่อที่จะมี กำลังที่ดีพี่ต้องออกกำลังทุกเช้าและพี่ก็จะพยายามจับจับตัวเองว่าเวลาไหนตัวเองจะคิดได้ดีที่สุดเนี่ยซึ่งปกติจะเป็นตอนเช้าหลังจากออกกำลังเสร็จดังนั้นช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่พี่พยายามทำงานที่มันต้องใช้เวลาใช้การคิดเยอะๆหน่อยมันไม่ใช่คือเรื่องการมีวินัยแค่การออกกำลังเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันการมีวินัยในการทำงานเนี่ยมันก็จะทำให้เราค่อนข้างจะวางแผนได้ไม่ยากมากสิ่งที่พี่ทำปกติก็คือว่าวางแผนไว้ก่อนเนี่ยก็วางแผนเป็นทั้งรายเดือนแล้วก็รายอาทิตย์ว่าอาทิตย์นี้มีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องทำให้เสร็จแล้วพี่จะถอยหลังมาว่าถ้าเกิดต้องการให้ output นั้นเสร็จพี่ต้องทำ detail อะไรบ้างเพื่อทำให้ output นั้นเสร็จมันก็เป็นเรื่องการวางแผนแบบนี้มากกว่าที่ทำให้เราสามารถที่ทำให้มันจบได้จริงๆไม่งั้นก็เลยไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย carry on ทั้งสองอย่างโดยวิธีการ make sure ว่าแต่ละอย่างที่ทำอะทำโดยมีประสิทธิภาพที่สุดภายใต้กรอบที่เรามีค่ะ จริงๆอย่างที่พี่บอกนะพี่ไม่ได้มีบทพี่ไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นเลยพี่ว่าทุกคนก็ยุ่งเหมือนกันหมดและพี่คิดว่าทุกคนยุ่งในบทบาทที่ต่างกันสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของสิ่งที่เขาทำถูกไหมคะดังนั้นเราเราวัดไม่ได้ว่าการที่พี่มีงานสองอย่างหมายถึงว่าพี่ทำสิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะไม่ได้ทำงานแต่ทำอย่างอื่นที่ทำอยู่ทุกวันแล้วยุ่งด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาเหมือนกันพี่คิดว่าวินัยเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เราเนี่ยแบบสามารถทำทุกอย่างได้อย่างที่ที่เราคิดแล้วก็วางแผนก่อนข้างหน้าว่าเอออะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างแล้วเราควรทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าเราจะวางแผนยังไงนะถ้าไม่มีวินัยเนี่ยแผนมันก็ไม่ถูกทำมันก็จะกลับมาที่เดิมพี่ว่าในแง่พี่เนี่ยใจจดใจจ่อ กับความมีวินัยเนี่ยมันคือคีย์หลักของทุกเรื่องไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่เราที่เราจะทำ